พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
วันนี้พลจะมาทำเมนูอาหารจานเดี่ยวที่เหมาะกับผู้สูงอายุมีวิธีการทำที่ง่ายเหลือเกินครับแล้วก็ในอาหารจานนี้ประกอบไปด้วยไข่ตุ๋นข้าวแล้วก็หน้าไก่พริกไทยดำครับหลายๆคนฟังรายละเอียดของเมนูแล้วนะครับอาจจะคิดว่าทำยากหรือเปล่าไม่ยากเลยครับเพราะว่าในเรื่องของการปรุงรสนะครับขวดเดียวเอาอยู่เลยครับเทซี่ซอสครับเทซี่ซอสเนี่ยเขาเป็นซอสปรุงรสพืชที่ทำจากพืชทั้งหมด7ชนิดนะครับสูตรนี้มากับกลิ่นอายของพริกไทยดำนะครับข้อดีของเทซี่ซอสก็คือว่าทำจากส่วนประกอบที่มาจากธรรมชาติ 100% นะครับดังนั้นเมื่อเราใช้เสร็จเนี่ยเราต้องแช่ตู้เย็นนะครับแล้วก็โซเดียมต่ำครับในการปรุงรสนะครับขวดหนึ่งของเขาเนี่ยจะมีประมาณ 19-20 ช้อนโต๊ะนะครับอาหารจานหนึ่งเนี่ยเราก็ใช้สัดส่วนอยู่ที่ประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะดังนั้นหลักๆแล้วเนี่ยครับเราก็สามารถปรุงอาหารได้ 10-20 พอชั่นนะครับต่อซอส1ขวดนั่นเองครับวันนี้นะครับง่ายๆครับผมพลจะทำเบสที่เป็นสต๊อกขึ้นมาก่อนนะครับโดยใช้น้ำ 200 มิลลิลิตรนะครับและเราก็จะใส่ซอสตัวนี้ลงไป1ช้อนโต๊ะครึ่งครับส่วนนี้ก็จะกลายเป็นส่วนของน้ำสต๊อกครับผมคนให้เข้ากันนะครับ หลังจากนั้นส่วนประกอบของไข่ตุ๋นของพลนะครับประกอบไปด้วยไข่ไก่ทั้งฟอง1ฟองครับและเนื่องจากว่าเมนูนี้นะครับเป็นเมนูสำหรับผู้สูงอายุพลอยากให้ทานไข่เยอะๆครับแต่จะไข่แดงแค่ฟองหนึ่งนะครับ step ต่อไปนะครับเราก็จะใส่ตัวน้ำสต๊อกที่เราทำไว้เนี่ยนะครับไม่ใส่หมดนะครับเราจะใส่ลงไป120 กรัมครับตีให้เข้ากันครับผม เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปในชามที่เราต้องการใช้เสิร์ฟเลยครับหลังจากนั้นนะครับเราจะเอาเขาไปนึ่งครับนี่นะฮะด้านหลังพลตั้งน้ำไว้นะครับใส่แผ่นรองนึ่งนะครับส่วนประกอบของไข่ตุ๋นครับ คลุมหน้านะครับ ปิดฝาครับผมแล้วก็ลดไฟลงต่ำนะครับเราจะนึ่งไข่ตุ๋นของเราเนี่ยครับเป็นเวลา10นาทีครับในตัวของน้ำสต๊อกที่เหลือเนี่ยนะครับสิ่งที่พลทำก็คือเราจะใส่แป้งมันฮ่องกงลงไปครับคนให้เข้ากันนะครับส่วนประกอบอื่นๆนะครับเราก็จะมีไก่บดอันนี้เราใช้เป็นอกไก่บดนะครับเราจะมีหอมใหญ่นะครับที่หั่นไว้เป็นเต๋าเล็กๆแบบนี้ครับนอกจากนั้นนะครับพลจะใส่พริกหวานและก็เห็ดหอมลงไปด้วยครับ ส่วนประกอบของเราเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วซึ่งตอนนี้ไข่ตุ๋นของพลครบ10นาทีแล้วเดี๋ยวขอไปดูเขาก่อนนะครับดูไข่ตุ๋นของพลนะครับสุกดีแล้วครับปิดไฟครับผมนำไข่ตุ๋นออกมาพักนะครับในกระทะใบเดิมนะครับน้ำมันงาครับเอียงกระทะไปมานะครับให้เขาเคลือบกระทะเริ่มจากเนื้อไก่นะครับ หลังจากนั้นนะครับตัวส่วนผสมของน้ำสต๊อกนะครับซึ่งได้แก่น้ำสะอาดผสมกับเทซี่ซอสสูตรพริกไทยดำนะครับแล้วก็มีแป้งมันฮ่องกงอยู่เล็กน้อยนะครับใส่ลงไปเลยครับใส่ลงไปแล้วเราก็คนครับผมใช้ไฟกลางพอนะครับไม่ต้องไฟแรงครับความข้นความเหนียวของตัวซอสก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของแป้งที่เราใส่นะครับวันนี้พลใส่ไม่เยอะนะครับใส่แค่1ช้อนชาหลายๆคนนะครับอาจจะสงสัยว่าสั่งซื้อได้ทางไหนนะครับซอสปรุงรสพืชเทซี่ซอสตัวนี้นะครับ add ไลน์มาได้เลยครับ @tasyshopper นะครับหรือว่าสแกน QR code นะครับเพื่อเป็นเพื่อนกับเรานะครับแล้วก็สั่งซื้อสอบถามได้จากแอดมินของเราเลยครับและสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเป็นครอบครัวเดียวกับเทซี่ซอสนะครับง่ายๆเลยครับสามารถ add ไลน์ไปที่ Tasty Seller นะครับหรือเช่นเดียวกันครับสแกน QR code นะครับแล้วก็คุยกับแอดมินของเราเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดได้เลยครับและนอกจากที่เทซี่ซอสนะครับจะมีขวดอย่างที่เพื่อนๆเห็นพลใช้แล้วนะครับเขาก็ยังมีแบบถุงใหญ่ครับอันนี้เป็นแบบ food service นะครับแบบนี้นะครับถุงใหญ่ 1,000 กรัมครับก็จะเหมาะกับร้านอาหารโรงแรมนะครับร้านอาหารเพื่อสุขภาพโรงเรียนโรงพยาบาลต่างๆนะครับทุกสูตรเลยครับก็เลือกใช้แบบที่ เหมาะกับการใช้งานของเราแล้วกันนะครับซอสของพลข้นดีแล้วนะครับจัดลงจานกันเลยครับ จะสังเกตว่าพลไม่ได้ทำพอชั่นที่ใหญ่มากเกินไปนะครับข้าวก็ไม่เยอะไข่ก็ฟองนิดๆนะครับออกมาเป็นปริมาณที่เหมาะกับผู้สูงอายุนะครับแล้วก็เรียกว่าจานเดียวจานหลักจบเลยครับลองทำกันดูครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆ สามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ